มาคุยเรื่องจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นในเมืองไทยกันดีกว่ามันใกล้ตัวดี เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านผู้ฟังเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีผู้หญิงกลางคนคนหนึ่งถูกหลอกเอามาฆ่าที่ท้องนาริมคลองสามวา ระหว่างซอยคลองซอยสองตะวันตกกับซอยสามเขตมีนบุรีกรุงเทพนี่เองครับ มีคนเห็นว่าผู้หญิงคนนี้มากับผู้ชายอีกสองคน ก็รวมเป็นสามคนก็แวะที่ตลาดมีนบุรี ซื้อก๋วยเตี๋ยวติดมือไปสามห่อแล้วก็เดินเลาะริมคลองสามวาไปเมื่อเวลาประมาณสี่โมงเย็น รุ่งขึ้นมีชาวนาออกไปพบศพผู้หญิงคนนี้ถูกแทงตายนอนอยู่ริมคันนา บริเวณที่พบศพนั้นมีร่องรอยการต่อสู้แล้วก็ยังมีห่อก๋วยเตี๋ยวซึ่งกินแล้วก็ทิ้งตกอยู่ด้วย จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ความว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ม่ายอยู่ในกรุงเทพ มีบ้านให้เช่ามีฐานะดี นอกจากมีบ้านให้เช่าแล้วก็ยังออกเงินกู้ด้วย แล้วการที่ผู้หญิงคนนี้ถูกฆ่าตายก็เป็นเรื่องของการให้กู้เงินนี้เอง คือคนที่พามาซึ่งเป็นลูกหนี้นี่ได้ชวนให้แกมาเอาปลาที่มีนบุรี เพราะว่ามีนบุรีใครๆก็รู้ว่าเป็นเมืองปลามีปลาเยอะ พอมาถึงที่เปลี่ยวก็ฆ่าผู้หญิงคนนี้เสียเพื่อเป็นการล้างหนี้ สำหรับบริเวณซึ่งผู้หญิงคนนี้ถูกฆ่าอยู่ห่างจากริมคลองสามวาประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร คือไม่ใช่อยู่ริมคลอง อยู่ห่างจากตลาดมีนบุรีประมาณหกกิโลเมตรซึ่งนับว่าไกลจากตลาดมีนบุรีมากทีเดียว ดังนั้นถ้าทั้งสามคนเดินออกจากตลาดมีนบุรีเมื่อประมาณหกโมงเย็นกว่าจะเดินไปถึงที่เกิดเหตุแล้วก็กว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ก็คงจะเป็นเวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำผู้หญิงคนนี้ก็คงจะถูกแทงตายเวลาประมาณหกโมงเย็นอย่างแน่นอน เรื่องผู้หญิงถูกแทงตายนี้ปรากฏว่าเป็นข่าวที่ชาวบ้านที่นั่นโจษจันกันมาก ต่างก็พากันมาดูศพกันล้นหลามเพราะว่านานๆจะมีการฆ่ากันตายสักราย โดยเฉพาะรายนี้เป็นผู้หญิงกรุงเทพด้วยไม่ใช่ชาวบ้านย่านนั้น หลังจากนั้นไม่นานวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ก็ออกอาละวาดปรากฏว่ามีผู้ถูกหลอกหลายราย รายหนึ่งออกไปหาปลาตอนกลางคืนไปลำพังคนเดียวโดยมีไฟตะเกียงกับฉมวกเป็นเครื่องมือจับปลาจับกบ พอเดินไปหาปลาในบริเวณที่ผู้หญิงถูกแทงตาย ก็ถูกผีผู้หญิงคนนี้หลอกไล่หน้าไล่หลังเอาฉมวกแทงก็ไม่ถูก วิ่งหนีไปทางไหนก็ตามไปหลอกทางนั้นแม้แต่เข้าบ้านแล้วมาเปิดหน้าต่างออกไปดูก็ยังเห็นผีผู้หญิงคนนี้วนเวียนอยู่ข้างนอก เล่นเอาผู้ชายคนนี้ไม่กล้าออกไปหาปลาคนเดียวอีกเลย อย่าว่าผีผู้หญิงคนนี้จะหลอกในตอนกลางคืนเลยแม้แต่เวลากลางวันก็ยังมีคนถูกหลอกทั้งที่เหตุการณ์ล่วงมาหลายปี จนชาวบ้านลืมเรื่องนี้กันหมดแล้ว คือวันหนึ่งนายจันซึ่งมีบ้านอยู่ริมคลองสามวา ฝั่งตะวันตกก็มาที่ปากคลอง ปรากฏว่าผ้าขาวม้าที่เอามาด้วยนี่ตกหายไป อีกหลายวันต่อมานายจันก็เดินผ่านตรงที่ผู้หญิงถูกแทงตาย ตอนนั้นเวลาประมาณสัก สามสี่ โมงเช้าแกจะไปทำธุระก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวเรียบร้อยลักษณะเป็นคนกรุงเทพ ที่ศีรษะมีผ้าขาวม้าผืนหนึ่งคลุมบังแดดอยู่ พอนายจันเห็นก็แปลกใจว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันนะทำไมถึงมานั่งตากแดดอยู่คงจะไปหาใครละมั้ง แต่เอ๊ะนั่นมันผ้าขาวม้าของเราที่หายไปนี่ หรืออาจจะไม่ใช่เพราะว่าผ้าขาวม้านี่เขาก็ทำขายมันก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นเขาไม่ได้ทำผืนเดียวนี่ นายจันก็เข้าไปถามว่าจะไปไหนไปหาใครตามธรรมเนียมของชาวบ้าน เพื่อว่าจะได้ให้การช่วยเหลือแนะนำหรือว่าพาไป เมื่อนายจันเข้าไปพูดด้วยผู้หญิงคนนั้นก็พูดเป็นทำนองว่าบ้านเธออยู่แถวนี้ละ ทำเอานายจันก็แปลกใจเพราะว่าถ้าอยู่แถวนี้ทำไมเขาถึงไม่รู้จักเพราะว่าบ้านย่านนี้มีไม่มากรู้จักกันทั้งนั้นตั้งแต่หัวคลองยันท้ายคลอง ขนาดอยู่ไกลกันทั้ง สามสี่ กิโลเมตรก็ยังรู้จักกัน แต่นี่ทำไมเขาถึงไม่รู้จัก แม้แต่เคยเห็นก็ไม่เคย ในที่สุดผู้หญิงคนนี้ก็ชวนนายจันให้ไปเที่ยวที่บ้าน ด้วยความอยากจะรู้ผู้หญิงคนนั้นบ้านอยู่ที่ไหนเพื่อให้หายข้องใจนายจันก็เลยเดินตามผู้หญิงคนนี้ไป พอเดินมาถึงตรงบริเวณที่ผู้หญิงถูกแทงตายผู้หญิงคนนั้นก็บอกถึงบ้านแล้วอยู่ตรงนี้แหละ นายจันนี่งงเป็นไก่ตาแตก ผู้หญิงคนนั้นบอกถึงบ้านแล้วไม่เห็นมีบ้านที่ไหนมีแต่ท้องนาต้นไม้ขึ้นอยู่สองสามต้น โดยเฉพาะตรงนี้เป็นที่ที่ผู้หญิงถูกแทงตายนี่นาเอ๊ะชักจะไม่ได้การซะแล้ว แต่ตอนนั้นนายจันก็ยังไม่สงสัยว่าจะเป็นผี ก็คิดว่าผีอะไรจะมาหลอกคนกลางวันแสกๆก็เป็นไปไม่ได้ ผีมันต้องหลอกกลางคืนสิ แต่แล้วนายจันก็ต้องวิ่งแนบเพ่นหนีออกมาจากที่ตรงนั้นเพราะว่าอยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็หายตัวแวบไปราวปาฏิหาริย์ไม่ทราบว่าไปไหนหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ถ้าไม่ใช่ผีแล้วจะเป็นอะไรล่ะ แล้วก็มาหายตัวตรงบริเวณที่ผู้หญิงถูกแทงตายซะด้วย นายจันก็เลยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าต้องเป็นผีผู้หญิงคนนั้นอย่างแน่นอนครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีนบุรีท่านผู้ฟัง ที่ข้างๆบ้านผมเนี่ยมี สุภาพสตรีอายุมากคนหนึ่งชื่อป้าทาครับปกติแล้วป้าทาเนี่ยแกจะเป็นผู้ที่มีนิสัยใจคอโอบอ้อมอารี มีเมตตาบ้านแกเลี้ยงสัตว์ไว้หลาย ตัวแล้วก็ นอกจากสัตว์เลี้ยงในบ้านแกแล้วแกก็ มีน้ำใจแบ่งปันให้กับสัตว์จรจัดอย่างหมาอย่างแมวเสมอมา แล้วแกก็ชอบเดินทางไป ทำบุญที่โน่นที่นี่ แล้วแต่โอกาส นะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีการจัดนำเที่ยว เอ่อ เป็นการไปทัวร์ตามวัด เมื่อป้าทาได้รับการชักชวนจากเพื่อนๆ แกก็รีบไปเชียวเพราะแกชอบทำบุญอยู่แล้ว ก็เดินทางไปหลายจังหวัดในภาคกลาง แล้วก็หนึ่งในสถานสำคัญที่อยู่ในรายการเที่ยวก็คือที่วัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรี ที่วัดไผ่โรงวัวนั้นเป็นสถานที่สุดท้ายตามหมายกำหนดการที่จะแวะชมหรือว่าทำบุญ หลังจากนั้นก็จะกลับนะ รถก็มาถึงวัดไผ่โรงวัวประมาณสามโมงบ่ายสามโมง ป้าทาจำได้วันนั้นวันหวยออกพอดี เมื่อรถมาถึงบริเวณ ที่ว่าเนี่ยก็จอด ให้คณะเดินทางไปเดินชมสถานที่ต่างๆคณะเดินทางก็แบ่งกันออกเป็นกลุ่มกลุ่มนะป้าทาก็แยกออกมากับเพื่อนๆ จำนวนหกคนแล้วก็เดินชมบริเวณโดยทั่วไปในวัด วัดไผ่โรงวัวเนี่ยมีการจัดสร้างนรกภูมิจำลองขึ้นเพื่อให้ผู้คนได้ดูได้ศึกษาเตือนสติว่าผลกรรมการทำความชั่ว การสร้างบาปในรูปแบบต่างๆหากตายไปแล้วจะต้องได้รับผลกรรมยังไง เป็นการสะท้อนได้เห็นถึงความทุกข์ทรมานของวิญญาณบาป สิ่งหนึ่งที่ทางวัดได้สร้างไว้เพื่อเตือนสติก็คือรูปปั้นเปรตชนิดต่างๆที่ตั้งน่ากลัวอยู่ภายในลานบริเวณวัด ป้าทากับกลุ่มเพื่อนก็เดินชมนรกภูมิจำลอง พักหนึ่ง อากาศเวลานั้นร้อนอบอ้าวมากแล้วก็แดดค่อนข้างแรงตลอดบ่ายวันนั้นก็ทำให้แกรู้สึกหิวน้ำขึ้นมาก็พากันเดินตรงไปยังรถเข็นขายน้ำคันหนึ่ง ที่จอดอยู่ ใกล้ๆกับที่รูปปั้นเปรตยืนตระหง่านเรียงรายเพื่อจะหาซื้อน้ำดื่ม พอซื้อเสร็จก็จะออกเดินปรากฏว่ามีกลุ่มเด็กขอทาน หกเจ็ด คนก็กรูเข้ามาหาป้าทาเพื่อขอเศษสตังค์ ป้าทาแกก็สงสาร แกก็หยิบเงินให้คนละสิบบาทยี่สิบบาท เสร็จแล้วแกก็บอกว่าป้ายังจนอยู่นะเว้ยแบ่งกันไปแต่น้อยเดี๋ยวถ้าวันนี้ถูกหวยจะมาแจกให้คนละร้อยเลยมึง ป้าทาแกพูดไปอย่างอารมณ์ดีแล้วก็ได้รับคำอวยพรจากเด็กขอทานเหล่านั้นว่าขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ร่ำให้รวยป้าทาก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ยิ้ม กลุ่มของป้าทาเดินพละออกมาไม่ถึงนาทีพอย้อนกลับไปอีกทีก็ต้องพบกับความแปลกประหลาดใจเพราะว่า ชั่วเวลานิดเดียวปรากฏว่าร่างเด็กๆขอทานพวกนี้อันตรธานหายไปหมดเลย หายไปอย่างไม่มีร่องรอยไม่น่าเป็นไปได้ รวมทั้งรถเข็นขายน้ำคันนั้นก็หายไปด้วยเหมือนกันมันไม่น่าเชื่อว่าทุกคนที่ป้าทาได้พบเห็นพูดคุยเมื่อตะกี้เนี่ย จะหายไปได้รวดเร็วขนาดนั้น เพราะว่าเมื่อพิจารณารอบๆบริเวณก็ไม่มีทิศทางไหนเลยที่จะทำให้คนกลุ่มนี้หายตัวไปได้อย่างเร็วขนาดนั้น รอบๆบริเวณเป็นลานกว้างโล่ง ไม่ว่าจะวิ่งหรือเดินก็น่าจะเห็นวี่แววอ่าไม่ใช่หายไปเฉยๆอย่างนี้ ทุกคนในกลุ่มป้าทาก็งงกับเรื่องนี้แต่ก็พยายามคิดว่าพวกเขาก็อาจจะคิดมากไปเองก็ได้อ่ะก็พากันไปนั่งกินข้าวที่ร้านแห่งหนึ่งใกล้ๆกับบริเวณวัดนั่นแหละ ขณะที่นั่งกินข้าวกันอยู่ที่ร้านอาหารก็เปิดวิทยุฟังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลผลปรากฏว่า ป้าทาถูกหวย สามตัวบนซึ่งแกซื้อเอาไว้ก่อนที่จะเดินทางมาทัศนาจรนี่แล้วเมื่อกลับไปก็จะได้เงินเป็นจำนวนเกือบ สามหมื่น บาท ป้าทาแกก็ดีใจเป็นอย่างมากแกหวนนึกถึงคำพูดของตัวเองที่บอกกับเด็กๆขอทานพวกนี้ไว้ว่า ถ้าถูกหวยจะมาแจกให้คนละร้อย พอนึกขึ้นได้แกก็ชวนเพื่อนให้เดินกลับไปยังบริเวณที่ได้พบเห็นขอทานตะกี้เนี่ย เพื่อจะนำเงินไปแจกให้ตามที่พูดไว้อย่างน้อยก็ยังเป็นการทำบุญทำทานทางหนึ่งเหมือนกัน ที่บริเวณลานกว้างของวัดไผ่โรงวัวซึ่งมีรูปปั้นเปรตแล้วก็ดินแดนนรกภูมิจำลองนั้น ป้าทากับเพื่อนก็ได้มีโอกาสพบกลุ่มเด็กขอทานในรถเข็นขายน้ำอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนก็ยิ้มให้ป้าทา ยิ้มแบบอารมณ์ดีเหมือนกับรู้เหตุผลว่าป้าทากลับมาทำไม ป้าทาก็สอบถามว่าทำไมเขาหายกันไปรวดเร็วเมื่อตอนที่พบกันทีแรก เด็กขอทานก็บอกว่าไม่ได้หายไปไหนก็อยู่กันแถวๆนี้นี่แหละ แต่ป้าทาคงมองไม่เห็นเองแกก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรเพราะก็หยิบเงินแจกเงินให้เด็ก ให้ไปคนละร้อยตามที่ลั่นวาจาไว้ เด็กขอทานพวกนี้ก็อวยพรให้เหมือนเดิม แล้วเด็กคนหนึ่งก็บอกว่าอยากจะให้ป้าทาถูกหวยได้เงินเยอะๆจะได้กลับมาแจกพวกเขาอีกซึ่งแกก็ได้แต่ยิ้ม แล้วก็หันหลังก็จะเดินออกมาหลังจากแจกเงินเด็กขอทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้ป้าทาและเพื่อนลองหันกลับไปดูอีกครั้ง ในเกือบจะทันทีที่หันหลังให้ คราวนี้ทุกคนก็ต้องขนลุกด้วยความตกใจเพราะเมื่อกลับไปมองอีกครั้งนี่ทุกคนที่อยู่บริเวณที่ว่าตะกี้นี่หายไปไหนกันหมดไม่รู้ คราวนี้ป้าทากับเพื่อนมั่นใจทันทีว่าเด็กขอทานและแม่ค้าขายน้ำนี่ต้องไม่ใช่คนปกติธรรมดาแน่นอน เพราะไม่มีทางไหนที่ใครจะสามารถหายตัวไปไหนรวดเร็วขนาดนั้นเด็ดขาด ทุกคนพากันเร่งฝีเท้าเดินออกจากบริเวณที่เต็มไปด้วยรูปปั้นเปรตโดยไม่กล้าหันหลังกลับไปมองอีกเลยนะ เพราะว่าเด็กขอทานเหล่านี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากผีวิญญาณหรือว่าเปรตของวัดไผ่โรงวัวที่จำแลงกายมาให้สัมผัสพบเห็นแบบจะจะ ทั้งที่เป็นเวลากลางวันแสกๆเพื่อจะมาขอส่วนบุญจากกลุ่มของป้าทา เมื่อป้าทาเดินทางกลับมาถึงบ้านก็ได้เล่าเรื่องต่างๆที่ได้ไปพบเห็นมาให้คนทางบ้านฟัง ทุกคนที่ได้ฟังก็เชื่อแกอย่างสนิทใจเพราะว่าป้าทาแกไม่ใช่คนที่จะมากุเรื่องโกหกมดเท็จ คืนนั้นป้าทาก็ฝันถึงเด็กๆขอทานกลุ่มนั้นอีกครั้ง ฝันว่าพวกเขามาขอให้ป้าทาช่วยเหลือเขาเพราะว่าอดอยากหิวโหยอย่างเหลือเกิน แต่ละคนที่มาปรากฏให้เห็นในฝันนั้นต่างก็ซูบผอม เบ้าตาลึกดำคล้ำผมยาวเป็นกระเซิงนะ รูปกายของแต่ละคนดูไม่ต่างไปจากรูปปั้นเปรตที่วัดไผ่โรงวัวที่แกไปเห็นมานั่นแหละ ป้าทาก็ ใจคอหดหู่แกก็คิดว่าเขาเหล่านั้นคงเป็นวิญญาณ ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือต้องการผลบุญแบ่งปันไปให้ รุ่งเช้าแกก็ตื่นขึ้นมาใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณทุกดวงที่กำลังอดอยากหิวโหยและได้รับทุกข์ทรมาน หลังจากใส่บาตรเสร็จเรียบร้อย ช่วงสายป้าทาก็ซื้อหนังสือพิมพ์มาตรวจลอตเตอรี่ซึ่งแกซื้อทิ้งไว้หลายคู่ และแกก็ดีใจเป็นอย่างมาก ปรากฏว่าวันนั้นแกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สามคู่หนึ่งได้เงินมาก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง นอกเหนือจากหวยใต้ดินสามตัวที่ถูกไปแล้ว ป้าทานึกไปถึงเด็กๆขอทานกลุ่มนั้นทันทีแล้วแกก็ตั้งใจอย่างแน่นอนว่าจะต้องกลับไปที่วัดไผ่โรงวัวอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกเขาเหล่านั้น หลังจากที่แกรับเงินมาเสร็จสรรพแล้วในช่วงวันหยุด แกก็ชักชวนคนในครอบครัวเดินทางกลับไปวัดไผ่โรงวัวแล้วก็ทำบุญให้กับวิญญาณที่อดอยากเหล่านั้นพร้อมกับอธิษฐานว่าไม่ต้องมาปรากฏตัวให้เห็นอีก ไม่ว่าจะในขณะตื่นหรือว่าหลับ แล้วแกก็จะอุทิศส่วนกุศลให้ตลอดไปแต่อย่ามาให้เห็นอีกเลย ปัจจุบันครอบครัวป้าทาก็อยู่กันอย่างมีความสุขแกมักจะทำบุญใส่บาตรอยู่เสมอ แกบอกว่าเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองประการหนึ่ง แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือแกกลัวว่าจะมีผีหรือว่าวิญญาณมาให้แกเห็นเพื่อจะขอส่วนบุญจากแกอีก เพราะว่าถึงแม้ว่า จะมาดีมาแล้วทำให้แกมีโชคมีลาภแต่แกก็ไม่อยากเจอเพราะแกเป็นคนกลัวผีเพราะครั้งนั้นครั้งเดียวก็เกินพอแล้วครับนั่นก็คือเรื่องของป้าทาคนใจบุญครับ